เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาปากันเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นบั๊กประตูนะผมซึ่งอย่างแรกเลยนะครับหยิบประตูมาครับผมมาแล้วก็เดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยคืนนี้เนี่ยมันทำไม่ยากนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถทดสอบให้ดูได้นะครับถามว่าทำไมใช่ไหมมาอย่างแรกครับผมเลยต้องวางประตูแบบกดวางแล้วแบบกดสลับพร้อมกันอะไรเงี้ยครับอ่ะ3 2 1จัดไปครับนี่มันจะเป็นประตูแบบเหลือแค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะครับเอาใหม่นะฟื้บวางไปผมเอ้ยเอาใหม่จะวางแล้วกด F นะครับเอ้ยไม่ทันนะเอาใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ประตูนี้เนี่ยมันเป็นประตูที่แบบเราวางไว้จริงๆนะเว้ยคุณผู้ชมเห็นปะคือเราสามารถยืนได้นะครับแต่ว่าในมุมมองของเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราจะไม่เห็นอันนี้นะครับก็คือเหมือนแบบเรากระโดดอยู่บนอากาศอะไรเงี้ยถ้าคุณผู้ชมเล่นกับเพื่อนเนี่ยลองไปทำดูได้นะครับเนี่ยจะวางใช่ไหมปุ๊บกด F อะเอาใหม่ปุ๊บแบบนี้ผมต้องกดเร็วๆครับนี่มันจะเป็นแบบประตูล่องหนนะครับผมในมุมมองเพื่อนนะส่วนของเราเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบมีอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับอันนี้แบบเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับแบบไปลองเล่นดูได้นะครับผมและอย่างต่อไปครับก็จะเป็นบั๊กในการทำลาย bedrock นะครับซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับมาอย่างแรกครับผมเราจะวางเป็นแบบหินก่อนแล้วกันนะครับวาง piston นะครับผมแล้วก็แบบตรงนี้เนี่ยวางเป็นคันโยกนะครับแล้วก็แบบวางขึ้นมาครับผมเล็งดีๆปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น obsidian นะครับผมแล้วก็แบบหินข้างๆนะครับตรง obsidian เนี่ยเราจะวางเป็น end crystal ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะจุดไฟไว้นะครับจุดไฟตรงนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมหลังจากที่โยกเนี่ย3 2 1โยกไปครับจากวันนี้มันจะเกิดการระเบิดใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะไอ้ตรงที่ดัน piston มันหายไปครับมันเหลือแค่เนี่ยเดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะเป็นแบบบล็อก redstone นะครับอย่างแรกเดี๋ยวขอวางตรงนี้คืนก่อนนะครับแล้วก็วาง bedrock ไว้ตรงนี้แล้วกันเห็นปะพื้นที่มันหายไปตรงเนี้ยครับปกติมันจะมีแบบที่ดันเป็นไม้อย่างงี้ใช่ไหมครับตอนนี้คือแบบมันหายไปเว้ยคุณผู้ชมซึ่งอย่างแรกใส่เป็นบล็อก redstone ไว้ก่อนละกันนะครับผมฟืบใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับมันจะได้แบบไม่ดันกลับนะครับคือแบบถ้ามันไม่มีไฟตอนนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นปกตินะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะวางวงจรไว้แบบนี้นะครับแล้วก็แบบว่าเตรียมคันโยกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับแบบเราจะทำลาย bedrock ได้หรือเปล่านะครับ3 2 1โยกไปครับเจ้านี้เอ้ยทุบอันนี้ออกก่อนแบบนี้ครับผมเอาใหม่นะเอาใหม่นะ3 2 1โยกไปครับเจ้านี้เห็นปะ bedrock หายไปแล้วครับโอ้โหไอตรงที่ดันมันก็กลับมาครับผมเป็นแบบบั๊กอะไรสักอย่างแต่แบบก็สามารถทำลาย bedrock ได้ครับสุดยอดนะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองทำลาย bedrock ดูได้นะครับและสำหรับอย่างต่อไปผมก็จะเป็นวิธีการขุดไข่มังกรนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะขุดไม่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเสกมาดูนะเกฟครับผม dragon egg นะครับไหนว่าเนี่ย dragon egg นะครับผมลองวางให้ดูแล้วกันว่าแบบปกติมันขุดไม่ได้อะเอ้ยเนี่ย <laughs> อันที่ทดสอบยังอยู่เลยนะครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมเป็น survival ครับไหนลองขุดดูซิตรงนี้ฟืบขุดไม่ได้นะครับแบบขุดยังไงมันก็จะแบบ warp หนีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมไปเจอวิธีในการขุดมาเว้ยคุณผู้ชมอย่างแรกครับเราจะต้องไป biome Deep Ocean ก่อนนะครับผมซึ่ง warp ไปเลยครับเจ้าวันนี้เอาล่ะ Deep Ocean นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการทดสอบพอดีเลยนะครับผมเราก็จะวางไข่มังกรให้มันไหลลงไปแบบนี้นะครับฟื้บแบบนี้ผมเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับเจ้านี้ว่ายลงมาครับก็จะมีไข่ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถขุดได้ครับเดี๋ยวลองขุดดูนะเจ้านี้ฟื้บเห็นป่ะนี่เราสามารถขุดได้นะครับแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะแบบมันอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ขุดได้จริงครับซึ่งตอนนี้ค่อนข้างช้าเลยจะตายก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เป็นไรผมจะสู้ครับผมจะขุดสู้ไปแต่วันนี้ต้องขุดได้ว่ะใกล้จะได้แล้วผู้ชมจะแตกแล้วครับแต่ว่าผมก็จะตายแล้วเหมือนกันว่ะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าโอ้ยได้ตายก่อน <laughs> เนี่ยมันเหมือนมันขุดจะได้แล้วนะคุณผู้ชมยังไม่พังอีกเหรอจะตายก่อนปะเนี่ยโอ้โหช้าจริงคุณผู้ชมเอาเป็น haste นะครับผมสัก20แล้วกันจังหวะนี้จัดมาครับแล้วก็ survival โอ้ยเอาล่ะจังหวะนี้ขุดได้แล้วครับผมนี่เป็น bug ในการขุดไข่มังกรนะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับแบบทำไมต้องเป็น deep ocean อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถือว่าขุดได้แล้วกันนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็ผมไปเจอระบบลิฟต์ที่แบบว่าเร็วมากๆเลยนะครับก็ปกติเนี่ยเวลาเราทำแบบบันไดลิฟต์หรืออะไรเงี้ยถ้าแบบช้าที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นบันไดแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือแบบไต่ขึ้นมาแบบนี้ครับแบบอืดๆเลยอะไรเงี้ยอ่ะส่วนอย่างต่อไปเนี่ยเราอาจจะแบบระเบิดขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแบบเร็วมากๆเลยครับซึ่งของที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะสร้างไว้ตรงนี้ละกันครับผมอย่างแรกผมจะวางเป็นแบบว่ากระจกขึ้นมานะครับฟรึบเอาล่ะมาวางกระจกเสร็จแล้วครับมาอย่างแรกครับผมเราจะวางเป็นแบบว่าบันไดก่อนนะครับแล้วก็แบบตรงนี้เนี่ยวางไปบล็อกนึงก่อนนะครับวางรางครับผมรถรางครับแล้วก็ทุบบล็อกออกครับนี่มันจะแบบมาอยู่บนบันไดพอดีนะครับแล้วแบบเราจะเว้นซักเท่าไหร่ดีวะ3ไหม1 2 3นะครับแล้วก็แบบวางเหมือนเดิมต่อไปครับผมบันไดครับแล้วก็แบบวนลูปแบบเนี้ยครับวางแบบรถรางครับผมแล้วก็แบบเว้นไปซึ่งจริงๆมันอาจจะเว้น4ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแบบผมทำเป็น3แล้วกันเผื่อๆไว้ครับเอาล่ะทำถึงชั้นนี้แล้วกันครับมาอันนี้จะเป็นแบบว่าชั้นสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นจุดชมวิวแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานลิฟต์นี้ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมจากวันนี้เป็น survival นะครับมาเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็แบบคลิกขวาขึ้นไปครับฟืบไหนดูสิเฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงเหรอคลิกขวาไม่ถึงเหรอเนี่ยเอาใหม่ต้องแก้ใหม่ครับเอาละครับผู้ชมผมแก้ใหม่แล้วครับมาเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วกันนะครับไหนดูซิรอบนี้ใช้ได้หรือเปล่าครับผมเป็น survival นะครับกดคลิกขวาไปฟืบวาร์ปขึ้นไปครับผมเฮ้ยจังหวะนี้เร็วจัดเลยครับดูดิขึ้นมาด้านบนแล้วครับแล้วก็กด shift ครับผมนี่ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับเวลาลงก็แบบรู้สึกว่าจะไหลลงไปได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเหินไปแล้วอะโอ้ shit เอาใหม่นะจริงๆก็คือแบบเราไหลลงได้เลยครับเพราะแบบมันเป็นบันไดอย่างเงี้ยเอาใหม่แล้วกันครับเอา survival ใช่ไหมลงแบบนี้ครับผมเฮ้ยอันนี้มันไหลวะเนี่ยเอาใหม่นะเนี่ยอันนี้ก็ลงได้ปกตินี่หว่าแบบนี้ผมลงแบบชิวๆนะครับเป็นบันไดแล้วแบบถ้าสมมติเราคลิกขวาเร็วๆเนี่ยเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับฟรึบและนี่คือความเร็วแบบ hyper speed นะครับคือแบบ <laughs> เร็วจะจัดอะประมาณวิสองวิขึ้นมาบนนี้ได้แล้วอะครับแต่ว่าอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้นิดหน่อยนะถ้าผมวางไว้อย่างนี้ได้ปะน่าจะได้นะแล้วก็แบบลงนี้ผมฟืบนี่ไหลลงมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจับเวลาขึ้นกันไหมคุณผู้ชมว่าเท่าไหร่เอาล่ะจากนี้ผม1 2 3เอ้ยก็แค่2นั่นแหละครับผม2วิขึ้นมาบนนี้ได้นะครับสุดยอดถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลิฟต์นี้ไปสร้างได้นะครับผมแบบโคตรเท่อะและสำหรับอย่างต่อไปนะผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอ้บล็อก slime block อันนี้เนี่ยปกติถ้าเราลงไปเนี่ยมันจะเด้งใช่ไหมครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาแบบพรมหรือว่า trapdoor เนี่ยมาวางไว้ข้างบนได้นะครับแล้วแบบมันก็ยังเด้งอยู่นะครับผมซึ่งจริงหรือเปล่านะอย่างแรกก็จะวางไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ9บล็อกครับผมเนี่ยปกติแบบอยู่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมลงมาครับผมฟื้มันก็จะเด้งแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราวางพรมไว้ล่ะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาเป็นพรมสีเขียวแล้วกันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแสบตาครับเอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันวางไว้ครับฟื้แบบนี้ครับผมไหนดูซิแบบมันจะยังเด้งอยู่หรือเปล่านะครับขึ้นมาประมาณนี้สวยพอผมลงมาครับเด้งหรือเปล่าเด้งอยู่นะครับดูดิมะเด้งดึงชิวๆเลยครับเอาล่ะแล้วถ้าเป็น trapdoor ล่ะครับทุบออกก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็น trapdoor ไว้นะครับซึ่ง trapdoor นี้แบบดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะเพราะแบบมันเป็นไม้ไงเป็นไม้แบบแข็งๆอ่ะมันก็ควรเจ็บดีครับเอาล่ะวางไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาครับวาง trapdoor แล้วแบบมันจะเด้งอยู่หรือเปล่านะครับ3 2 1ลงมาผมฟื้บลงมาแบบนี้นะครับเฮ้ยคุณผู้ชมเด้งได้จริงว่ะดูดิเฮ้ยมันเป็นไม้อะไม้แบบไม้แข็งๆอ่ะเฮ้ยแต่เด้งได้ว่ะ สุดยอดครับผมนี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ย trapdoor เนี่ยเฮ้ยเจ๋งจริงว่ะแล้วถ้าเป็น trapdoor อย่างอื่นล่ะครับสมมติแบบเป็นเหล็กเลยอ่ะอันนี้คือแบบเป็นเหล็กแบบแข็งๆเลยนะมันจะช่วยเราได้หรือเปล่าครับไม่ลองก็ไม่รู้ผมจะวันนี้เป็นโซยโวลงมานะฟืบได้หรือเปล่าเฮ้ยเด้งได้เหมือนกันนะครับ trapdoor เหล็กเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไมครับมันเด้งได้ยังไงครับอ๋อหรือแบบมันมีสี่รูเล็กๆนี่วะมันเลยเด้งได้นะครับก็เป็นไปได้ครับผมเกมนี้มันแบบว่าสุดยอดอยู่แล้วนะฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแบบเป็นวิธีในการเอา End Crystal ที่แบบกำลังส่องแสงเลยครับกลับมายังโลกปกตินะครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องไป The End ก่อนนะครับสร้างประตูไป The End นะครับผมจัดไปเอาล่ะแล้วก็วางลูกแก้วไปเลยครับเจ้านี้วางไปแบบนี้เลยนะครับ let's go อย่างแรกครับผมเราจะต้องไปฆ่ามังกรก่อนนะครับก็วิธีฆ่าแบบง่ายๆครับผมทับ Q ครับแล้วก็เลือกใช้เป็น Ender Dragon นะครับenter ไปจากวันนี้มันก็จะตายแบบนี้เลยนะครับเป็นวิธีฆ่าภายใน1วินะครับผมซึ่งแบบมีแต่เทพเจ้าที่ทำได้ครับเอาล่ะตายเรียบร้อยนะครับอย่างต่อไปผมเราจะทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับฟืบแล้วก็แบบว่าใส่เป็น End Crystal ไว้4มุมครับ1 2 3 4แบบนี้นะครับแล้วก็แบบเข้ามาข้างในครับผมแล้วก็ทุบแปนหนึ่งครับมันก็จะระเบิดใช่ไหมครับแล้วก็แบบ warp กลับมานะครับผมเอาล่ะซึ่งเราจะ warp กลับไปใหม่นะครับฟึบไหนดูซิข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมเอาล่ะนี่มันก็จะเหลือ3อันนะครับซึ่งแบบมันก็จะส่องแสงไปไหนก็ไม่รู้นะครับดูดิเห็นปะส่องแสงแบบคือมันไม่มีจุดหมายอะแต่ว่าเราสามารถเอาแบบ End Crystal ที่แบบมีลำแสงนี้เนี่ยกลับไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับผมซึ่งเราจะใช้เป็น piston นั่นเองนะครับไหนลองดันดูดิเจ้าวันนี้เอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บวาง piston ครับผมไอ้ด้านนี้ดิวางมาด้านนี้แล้วก็ดันเข้ามานะครับนี่เห็นปะดันได้จริงๆนะครับแล้วก็แบบเราจะดันลงได้ป่าวะคืนนี้เนี่ยต้องระวังแบบอย่าเผลอไปทุบเชียวนะครับไม่งั้นแบบระเบิดอะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเฮ้ยเอาใหม่แบบนี้ดันลงมานะครับ step แรกครับผมดันลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องดัน2 step อะผมว่าปึ๊บแบบนี้ได้ปะเฮ้ยมันไม่ลงไปอะแล้วถ้าดันมาด้านนี้ล่ะครับปึ๊บดันไปแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมไปแล้วครับเจ้านี้หายไปลูกหนึ่งแล้วเห็นปะเดี๋ยวเราลองกลับไปดูดีกว่านะครับเจ้านี้ warp กลับไปครับผมแล้วก็อยู่ตรงไหนนะเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยมัน warp กลับมาจริงดูดิแต่แบบมันติดอยู่ตรงต้นไม้อะคุณผู้ชมแต่แบบเห็นว่าคุณผู้ชมเราสามารถกลับมาได้ครับแล้วแบบกำลังพุ่งแบบมีแสงเลยอะแล้วถ้าแบบเราอยากเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ต้องแบบใช้ piston ในการดันเอานะครับเดี๋ยวทุบนี้ออกก่อนเดี๋ยวลองดันดูนะเจ้านี้วาง piston ไปนะครับชืบเนี่ยมันติดต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยดันไปเรื่อยครับปึ๊บแบบนี้ครับผมอาจจะดูลำบากแต่แบบมันเท่นะสมมติแบบเราอยากจะมีอันนี้ไว้ที่โลกเนี่ยเห็นปะเท่จริงครับดันไปดันไป <laughs> ค่อยๆดันทีละหนึ่งนะครับปึ๊บนี่เห็นปะอาจจะมาเป็นจุดตรงกลางโลกก็ได้นะครับแบบนี้มีส่องแสงแบบนี้ใช่ปะแล้วก็แบบถ้าเราเผลอทุบเนี่ยมันก็จะระเบิดหายไปเลยนะครับก็ต้องกลับไปเอามาใหม่นะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมจะพามาทำเป็นแบบฟาร์ม monster แบบง่ายๆนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยเราจะวางแบบ piston ไป4อันนะครับปึ๊บวางเป็นมุมแบบนี้นะครับผมวางวนไปครับมันก็จะมีพื้นที่ตรงกลาง4บล็อกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว redstone มานิดนึงนะครับฟืบแป๊บนึงนะเอาเป็น repeater ด้วยนะครับเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเราจะต่อมาแบบนี้ก่อนนะครับฟืบต่อเข้าไปแบบนี้ครับผมให้วนมาครบทุกตัวเลยนะครับแบบนี้ครับผมแล้วก็แบบตรงระหว่างมุมเนี่ยเราจะใส่เป็นแบบว่า repeater ไว้นะครับดึงมาให้หมดครับผมฟืบแบบนี้ครับแต่ละมุมเลยนะฟืบดึงมาให้หมดแบบนี้นะครับเอาล่ะแล้วก็สุดท้ายครับผมเจ้านี้ฟืบแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะใส่ไฟไปอันนึงครับแล้วก็แบบทุบออกครับผมก็จะแบบเป็นไฟวนแบบนี้แล้วนะครับอย่างต่อไปผมเราจะวางแบบบล็อกขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับฟืบเอ้ยเดี๋ยววางต่อขึ้นมานะครับเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันครับขั้นตอนต่อไปผมเราจะเอา trident มาครับ trident ของเรา แล้วก็แบบเล็งครับผมเล็งแบบง้างให้แบบเต็มที่เลยอ่ะแล้วก็ปาลงมาครับปึ๊บแบบนี้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวได้ปะได้ละดัน trident แบบว่าวนแบบนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราลอง monster ลงมาดูดีกว่าครับผมเอาเป็น creeper แล้วกันจากวันนี้ลงมาครับปึ๊บไหนดูซิจะโดนหรือเปล่านะครับเอาล่ะ creeper จะโดนดันครับผมแล้วก็แบบเนี่ยเห็นปะมันจะโดน trident แทงด้วยนะครับผมดูดิโอ้ยตายแล้วผมเห็นปะสมมติถ้าเราทำให้แบบ monster เนี่ยมันตกลงมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะโดนแบบฆ่าอย่างเงี้ยง่ายๆเลยครับโดนดันวนไปแล้วก็แบบโดน trident ชนตายแบบนี้นะครับต่อไปเราเป็นแบบอะไรเดี๋ยว skeleton ไหม skeleton ดูนะครับลงมาผมจากวันนี้โดน trident ด้วยนะครับปึ๊บโดน trident แทงตายครับผมนี่เป็นฟาร์มที่แบบค่อนข้าง easy เลยครับมันก็จะวนไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งลองอะไรดีซอมบี้แล้วกันมาจัดไปครับปึ๊บลงมาครับผมโดน trident แทงครับเชื่อตายครับผมคือแบบค่อนข้างแรงเลยอ่ะประมาณแบบ 2-3 ทีก็ตายแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจวงจรนี้เนี่ยลองมาสร้างดูได้นะครับก็อาจจะทำเป็นแบบ creeper tower ป่ะให้มันตกลงมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบแทงไปนะครับแล้วก็แบบไหลวงจรออกมาอะไรเงี้ยครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ redstone นะผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราจะวางแบบวงจรไฟขึ้นมาเนี่ยเราก็จะวางแบบนี้ได้ใช่ไหมครับต่อขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้กระจกนะครับผมกระจกแบบนี้ครับแล้วก็แบบวาง redstone ให้มันขึ้นมาได้ครับก็คือแบบเราจะวางแบบนี้คุณผู้ชมแบบซิกแซกขึ้นมาเรื่อยๆครับแป๊บนึงนะแล้วก็เราสามารถส่งไฟแบบล่างขึ้นบนหรือแบบลงลงล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะรีเวอร์นะครับเจ้านี้โยกไปครับปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่ลงอ่ะอันนี้จากด้านล่างนะครับผมเอาเป็นตรงนี้เลยโยกไปครับนี่มันก็จะขึ้นมานะครับแต่ว่าเฮ้ยด้านบนมันก็ลงได้ไม่ใช่เหรอวะอย่าบอกนะว่า fail เอ้าผู้ชม fail เฉยเลยทำไมอ่ะทำไมผมเห็นในคลิปว่ามันลงวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับผมแล้วก็อย่างต่อไปครับจะเป็นแบบ slab นะครับผมเอาล่ะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองก่อนเราจะโยกสวิตช์ตรงนี้นะครับผมปึ๊บอ่ะไฟไม่ลงมาใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นจากข้างล่างล่ะปึ๊บอ่ะอันนี้ไฟก็ขึ้นมาได้นะครับซึ่งเฮ้ยจริงอ่ะผมไปดูมาจากด้านบนมันลงมาได้นะเว้ยคุณผู้ชมเออว่ะ 1.17 ก็ไม่ได้ครับเอ้ยแต่ผมไม่เห็นว่ามันทำได้อ่ะเพราะว่าช่างมันละกันนะผมเดี๋ยวอย่างสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่านะครับเอ้ยอย่าบังดิโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแบบ Minecraft แบบหัวใจเป็นแบบ Among Us นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าผมจะวันนี้ไปครับ let's go เอาล่ะก็จะเป็นคุณ steve เจ้าเดิมเลยนะครับก็เข้ามานะครับปล้นของเหลืออะไรเนี่ยฮะปล้นของนะครับ command block นะครับผมโยกไปครับเจ้านี่อ่ะก็จะเป็นแบบการเพิ่มหัวใจขึ้นมานะครับแบบนี้ครับผมแล้วยังไงต่อครับหัวใจเต็มละแล้วเขาก็มาโยกอันนี้แหละครับ warning ด้วยนะครับผม Among Us เหรอโยกไปครับเฮ้ยหัวใจกลายเป็น Among Us เฉยเลยครับ what the fuck คือแบบเมื่อกี้หัวใจมันเรียงกันได้เฉยใช่ปะแต่เนี้ยมันเรียงกลายเป็นแบบ Among Us อะมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ยโคตรเท่อะคุณผู้ชมโอ้โหถ้าเล่นด้วยหัวใจแบบนี้คงเท่มากเลยครับเอาล่ะก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ